หันธรรมยังมรณสติกัมมัฏฐานังกโรมะเส อาทุวังโคเมชีวิตัง ชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังเอกังสิกัง ความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียว อาวัสสังมยามริตาพัง เราพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ มรณะปฏิพัทธังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตาย มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนาติโต จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ มรณังภวิสติ ความตายจากต้องมีโดยแท้ ชีวิตินทริยังอุปาชิชิสติ อินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัด มรณังมรณัง ความตายความตาย เอกังสิกัง เป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แล